ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมี ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะหรือปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าระบบนิเวศของเรานั้นสมบูรณ์ดีมากๆ ซึ่งกว่าผมจะหาคำตอบมาได้ก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควร จุดสังเกตแรกก็คือ ผมเคยดูสารคดีต้นทุเรียนที่อยู่ตามป่าครับ ทำไมมันอยู่ในป่าได้ โดยที่ไม่มีใครไปฉีดยาฆ่าแมลง หรือไปใส่ปุ๋ยให้มัน แต่มันก็ให้ผลผลิตออกมาได้เหมือนกัน โดยที่การเกิดโรคหรือแมลงนะครับ แทบจะไม่มีเลย สรุปก็คือเขาอยู่ได้เพราะว่าความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อม หรือระบบนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นอากาศดินและก็น้ำนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดระบบนิเวศของเขาสมบูรณ์ดี ต้นทุเรียนก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ทำให้สามารถต้านทานโรคและแมลงได้ อย่างที่เราทราบกันดี ตอนทุเรียนแตกใบอ่อน ก็จะมีการหลั่งสารออกมาเพื่อป้องกันแมลงและโรคนะฮะ ซึ่งก็เป็นกลไกการป้องกันตนเองตามธรรมชาตินะครับ ดังนั้นผมจึงพยายามจะเลียนแบบระบบนิเวศนะฮะให้เหมือนกับทุเรียนที่อยู่ในป่า โดยการสร้างจุลินทรีย์นะฮะตัวดีนะครับ ให้อยู่บริเวณรอบทรงพุ่ม รอบโคนต้นทุเรียนรวมไปถึงเชื้อราตัวดีด้วยนะฮะเพื่อให้พื้นดินบริเวณที่ปลูกทุเรียนนะฮะให้มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด ซึ่งผมก็ได้ใช้ใบไม้นะครับเอามาทับถมใต้โคนต้นทุเรียนนะฮะซึ่งจะเป็นใบไม้แห้ง ซึ่งช่วงแรกก็ได้ผลดีนะฮะแต่หลังจากนั้นทุเรียนผมเนี่ยเกิดอาการใบเหลืองฮะสาเหตุก็คือเมื่อใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นทุเรียนนะครับ แล้วเกิดการทับถมเนี่ยทับถมกันแน่นเกินไปทำให้ไม่มีอากาศให้รากของทุเรียนเนี่ยขึ้นมาหายใจได้เลยนะทำให้ทุเรียนขาดอากาศ ผมจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติม จึงพบว่าต้องใช้กิ่งไม้ขัดกันก่อนโรยใบไม้ เพื่อให้เกิดช่องว่าง ให้มีโพรงอากาศข้างล่างใบไม้นะฮะจะทำให้รากของทุเรียนเนี่ยที่ต้องการอากาศหายใจเนี่ยขึ้นมาหายใจได้ แล้วก็อากาศเนี่ยเข้าไปทำให้จุลินทรีย์ต่างๆ ใช้อากาศในการย่อยสลายใบไม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำการขัดกิ่งไม้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใบไม้โรยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะขั้นต่อมานะครับก็เตรียมน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเอามาใช้ในการช่วยย่อยสลายใบไม้และเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะฮะโดยปริมาณในการใช้ก็คือ 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะเติมลงไปเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำตามลงไปให้ได้ 20 ลิตรนะฮะแล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะหลังจากนั้นก็ฉีดพ่นใบไม้ที่กองไว้สัปดาห์ละ1ครั้งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าใบไม้เนี่ยเริ่มย่อยสลายหลังจากนั้น ถ้าใบไม้ย่อยสลายหมดแล้วก็ให้ทำการเติมใบไม้โดยการวางกิ่งไม้ เหมือนขั้นแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ จากนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งยาฆ่าแมลง สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อตัวเกษตรกร แค่นี้ก็จะได้ แปลงทุเรียนที่มีสุขภาพดี และคนทำเกษตรก็มีสุขภาพดีฮะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ